ผลบุญจากความอดทนกับสถานการณ์นั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูตะอาลาได้ดำรัสในอัลกุรอานท่านนบีได้พูดเป็นหะดีษซึ่งได้รับการบันทึกเอาไว้ว่าผลบุญของคนที่อดทนเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยมากมายมหาศาลขนาดไหน ศาสนาอิสลามเนี่ยถูกสร้างมามอบมาให้เป็นของขวัญกับอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็มนุษย์คนแรกบนโลกใบนี้ไล่ลงมาจนถึงท่านนบีอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราไม่เผชิญกับอุปสรรคเหมือนกับอัลลอฮ์ให้เรามีชีวิตไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ศรัทธาแล้วเราเดินออกนอกบ้านเราจะไม่เจอฝนเราจะไม่เจอพายุไม่ใช่แต่ศาสนาจะบอกเราอัลลอฮ์จะบอกเราซึ่งไม่ใช่การพยากรณ์อัลลอฮ์จะบอกเราว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะถูกทดสอบด้วยรูปแบบต่างๆเรื่องของอะไรเรื่องของลูกเรื่องของการเงินทรัพย์สมบัติเรื่องสวนไร่นานี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้แล้วอย่าตกใจอย่าแปลกใจในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้แล้วว่าอัลลอฮ์จะทดสอบกับสิ่งเหล่านี้แหละแต่ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ไม่ได้บอกแค่นั้นว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เราจะต้องเจอการทดสอบและการทดสอบนั้นเนี่ยจะทำให้เราได้เกิดอิบาดะห์คุณผู้ชมกับผมเนี่ยถูกคนเหยียดหยามถูกคนดูถูกนั่นคือการทดสอบว่าสุดท้ายเราเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ยังไงเราจะตอบโต้กับเหตุการณ์หรือว่าบรรยากาศหรือสถานการณ์นั้นเนี่ยแบบไหนมันจะมีอยู่2อย่างให้เลือก1เชื่อเนี่ยอัลลอฮ์2คือเชื่อตามอารมณ์ที่ชัยฏอนยุชัยฏอนกระซิบที่หูกระซิบที่หัวใจชัยฏอนมันกระซิบให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ต้องการให้เราทำกับในทุกๆเรื่องนั่นแหละคุณผู้ชมดังนั้นการทำตามชัยฏอนเนี่ยมันจึงเหมือนกับทำตามหัวใจแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรามีหน้าที่ในการที่จะประคองตัวเองในกับทุกเหตุการณ์ในกับทุกสถานการณ์ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดมาส่งการทดสอบมาให้กับเราในยามที่เรายากลำบากอาจจะมีวิธีการในการแก้ไขในสายตาของมนุษย์ที่ผิดต่อหลักการศาสนาเราจะทำไหมเราจะเลือกทางนั้นไหมมันเป็นช่วงชีวิตที่สามารถตัดสินใจถ้าหากว่าเราเองถูกคนรังแกแต่เราสามารถตอบโต้ได้แต่เราเลือกที่จะไม่เอาเรื่องเราเลือกที่จะเมตตาเรามองว่าสิ่งดุนยามันเป็นสิ่งเล็กๆเรามองถึงการตอบแทนของอัลลอฮ์ที่มากกว่าผลบุญจากความอดทนกับสถานการณ์นั้นเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลาได้ดำรัสในอัลกุรอานท่านนบีได้พูดเป็นหะดีษซึ่งได้รับการบันทึกเอาไว้ว่าผลบุญของคนที่อดทนเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยมากมายมหาศาลขนาดไหนผมถึงบอกว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่ทดสอบเรื่องหนักๆแล้วเราจะเอาสถานการณ์ไหนเหรอที่จะไปแสดงออกว่าฉันอดทนเพื่ออัลลอฮ์บางครั้งวิกฤตนั้นคือโอกาสในการที่จะแสดงตนว่าบ่าวคนนี้เนี่ยรักอัลลอฮ์จริงๆเป็นโอกาสที่เราจะสะสมเสบียงเมื่อมีแรงกดดันมี pressure เข้ามาเราอดทนเมตตาไม่ตอบโต้ไม่โต้เถียงเราเลือกที่เราเนี่ยจะทำหน้าที่ของเราคือการประคองตัวเองเป็นคนดีให้ตลอดรอดฝั่งแล้วในที่สุดอัลลอฮ์ไม่ได้ทดสอบใครหนักจนกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะสามารถรับได้ในยามที่ผมเองรู้สึกว่าเรื่องนี้มันหนักแล้วผมจะไม่ไหวมันไม่ได้ร้องไห้ที่ดวงตาแต่มันเหมือนร้องไห้ที่หัวใจ ผมเข้าหาอัลลอฮ์เลยผมขอจากอัลลอฮ์เลยผมบอกกับอัลลอฮ์ตรงๆเลยว่าบ่าวเจ็บปวดเหลือเกินบ่าวคนนี้ไม่ไหวแล้วขอพระองค์ทรงเมตตาให้บ่าวเนี่ยได้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยให้บ่าวได้พ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ด้วยให้บ่าวได้พ้นจากความเจ็บปวดเหล่านี้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมอัลลอฮ์เนี่ยใจดีกับพวกเรามากนะการกำหนดของอัลลอฮ์เนี่ยอาจจะยาวนานกว่านี้เราอาจจะต้องเจอวิกฤตที่มันหนักและนานกว่านี้อัลลอฮ์ให้เรียกว่าเป็นของขวัญพิเศษที่พระองค์ส่งให้กับพวกเรานะอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วก็ตามนะอัลลอฮ์บอกว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนอัลลอฮ์จะเปลี่ยนการกำหนดของพระองค์ให้นั่นคือการดูอาฮะถ้ามันไม่ไหวแล้วอ่ะขอเลยฮะถ้าเจ็บมากไม่ไหวขอจากอัลลอฮ์เพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยใจดีกับบ่าวของพระองค์มากบ่าวของพระองค์เนี่ยทำผิดมาเยอะมนุษย์ทุกคนยกเว้นนบีเนี่ยเปื้อนมาทั้งนั้นแหละมือทำในสิ่งที่ฮารอมมาทั้งนั้นแหละนะฮะอย่ามาพูดเลยว่าเอ้ยฉันดีตั้งแต่เกิดมันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีจะผิดมากผิดน้อยบาปมากบาปน้อยมันขึ้นอยู่กับว่าใครรู้หรือเปล่าเท่านั้นเองบางทีมันรู้อยู่ที่ตัวเราทำผิดเป็นภูเขาเลยคุณผู้ชมฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองดูความใจดีของพระเจ้านะครับขอสิแล้วเราจะยกให้ต่อให้ความผิดเท่ากับภูเขาอัลลอฮ์อธิบายด้วยนะอัลลอฮ์ห่วงบ่าวของพระองค์ว่าบ่าวของพระองค์เนี่ยจะคิดสั้นตัดสินใจแบบไม่เข้าใจอ่ะอัลลอฮ์จึงเปรียบเทียบว่าบาปเนี่ยต่อให้เท่ากับภูเขาเนี่ยขอสิแล้วเราจะยกให้นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงให้กับบ่าวอันไร้ค่า